สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูปลาแดกต่อนค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหมกปลาแดกค่ะ พ่อบ้านอยาก พ่อแม่ก็เรียกร้องมาค่ะ ว่าอยากกินหมกปลาแดกแซ่บๆค่ะ ใส่บักพริกสดเข้าไป หอมแดงเข้าไปค่ะ ข้อยก็เอาปลาแดกเปิดกุปลาแดกพันปีเลยค่ะ ปลาแดกนี่ก็ได้มาแต่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ ข้อยก็สิมาเปิดเลยค่ะ บ่ได้เปิดมาประมาณปีหนึ่งละค่ะ พอแต่เปิดเรียบร้อยแล้วเอาปลาแดกมาล้างค่ะ พอแต่ล้างเรียบร้อยแล้วข้อยก็เอามาใส่ฟอยล์ข้างกระทะเลยค่ะ เปิดแก๊สข้างกระทะเรียบร้อยแล้วก็หั่นหอมแดงแล้วก็เอากระเทียมบักพริกใส่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็หมกไว้อังไว้ค่ะ เอาฟอยล์มาห่ออีกเทื่อนึง ปิดฝาไว้ค่ะ ประมาณจัก 10 นาทีค่ะ 10 นาที 20 นาที เฮาก็หมั่นมาเปิดเบิ่งเนาะค่ะ เป็นอันว่าปลาแดกสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูหมกปลาแดกกินกับผักต้มค่ะ ได้บักบวบงูมากับกะหล่ำค่ะ ก็สิกินกับนี่แหละค่ะ เป็นเมนูเพิ่มมูลค่าให้ปลาแดกค่ะ เฮ็ดจั่งใดให้เป็นตาแซ่บ เฮ็ดจั่งใดให้ปลาแดกเป็นตากินเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูหมกปลาแดกนัวๆ สูตรครัวจิรพรรณกับผักต้มค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ